สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ หัวข้อนี้จะเป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สาม เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยเนาะ มาดูกันนะคะ ว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะจะมีข่าวดีอะไรนะ นับจากวันที่เข้ามาดูคลิปนับจากนี้ไปนะ จนถึง สาม เดือนนะคะ อืม บางคนอาจจะเกิดแล้วก็ได้นะคะเออหรือบางคนอาจจะ ยังไม่เกิดก็ได้เหมือนกัน มาดูกันนะคะ ภายใน สาม เดือนนี้แหละนะ มาดูซิว่าจะมีข่าวดีอะไรบ้างนะคะ พลังงานคนที่เกิดวันจันทร์ ใบแรกเป็นซัตนั้นนะคะ โอเค เปิดมาใบแรกก็สวยเลยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะ แม่หมอมองว่าคุณจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนั่นแหละนะคะ อาจจะทานมากขึ้นด้วยหรือเปล่า อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ขึ้น มีความสุขมากขึ้น เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองมากขึ้น บางคนอาจจะมาเน้นในเรื่องของการทานอาหารก็ได้ว่าเลือกสิ่งที่มีประโยชน์เป็นพืชผักเป็นผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ให้กับตัวเองมากขึ้น บำรุงตัวเองมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ใจตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามบางครั้งมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของอาหารการกินการกินขอโทษ อาจจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายด้วยก็ได้นะคะหรือการดูแลรูปร่างการออกกำลังกายต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้นแต่แม่หมอมองว่าตัวคุณเองจะมีความสุขนะคะกับการเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นแบบนี้เป็นต้น นะคะอืม มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะคะที่คนวันจันทร์จะได้รับ อ่า Clear your energy นะคะ บางคนอาจจะเคลียร์ภาระหนี้สินได้ก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะเคลียร์ งานที่มันค้างค้างได้ก็ได้อีกเหมือนกันนะแต่อีกมุมหนึ่งสิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกก็คือว่าให้เคลียร์พลังงานหรือ clear your energy ของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าคนวันจันทร์ช่วงนี้นะอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ที่มันหงุดหงิดบ้างนะคะหรือมันมีอะไรกระทบนิดกระทบหน่อยคุณก็หัวหัวฟาดหัวเหวี่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่กำลังอยากจะบอกก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณเคลียร์พลังงานลบๆออกไปจากจิตจากใจได้เนี่ยพลังงานบวกหรือว่าแสงสว่างหรือว่าความสำเร็จต่างๆนานาก็จะเข้ามาแทนที่นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยพื้นหลังก็คือแสงสีเหลืองสีทองผ่องอำไพนั่นเองนะคะเพียงแต่ว่ามันมีเศษหินเศษอิฐเศษกรวดกระเด็นเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องเคลียร์พลังงานลบๆออกไปจากจิตจากใจตัวเองนั่นเองนะคะแล้วคุณถึงจะพบความสว่างได้ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ Harmony นะคะอ่าเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวต้องบอกอย่างนั้นนะคะการมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะคะคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคุณจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นหรือว่ามองโลกที่มันสดใสมากขึ้นนะคะมีความอบอุ่นกายอบอุ่นใจมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็มีในเรื่องของเสน่ห์ตรงเพศตรงข้ามนั่นเองหรือว่ามีมนุษยสัมพันธ์ดีเสน่ห์ทางเพศนั่นแหละนะคะอืม ไม่ว่าจะเป็นตรงข้ามหรือไม่ตรงข้ามก็ตามนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ในเรื่องของการเข้าสังคมเนาะ ในเรื่องของการเข้าสังคมคุณจะอบอุ่นกับคนรอบข้างมากขึ้น หรือว่ามันจะเข้ากันได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะ มันจะกลมกลืนมากขึ้น เออ ถ้าใช้อีกในเรื่องหนึ่งนะ เอ้ย ถ้าใช้อีกคำหนึ่งนะ นะคะ อ่า จะกลมกลืนกับสังคมได้มากขึ้นนะ ก็จะทำให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ อ่า protection นะคะ ให้ใช้สติให้มากๆนะคะ แม่หมอจะบอกว่าสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาความวุ่นวายต่างๆนานามันกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ เพียงแต่ว่าให้คุณใช้สติแล้วก็นิ่งเข้าไว้ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะถูกเคลียร์ด้วยกาลเวลาของมันเองนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเดือดร้อนกระตกกระตากหรือว่า โวยวายฟูมฟายอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวสภาวะเนี้ยเดี๋ยวมันจะ หายไปเอง มันจะดีขึ้นนั่นแหละนะคะ relaxation เดี๋ยวคุณจะได้พักผ่อนแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวคุณจะได้พักผ่อนกายใจ แบบนี้เป็นต้น บางคนก็อาจจะได้ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดก็ได้ ตามป่าตามภูเขา หรือบางคนรีแลกซ์ด้วยการเข้าสปาก็ได้ นอนแช่น้ำฟังเพลงอะไรก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเดี๋ยวคุณจะได้ผ่อนคลายจิตใจของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ อืม แล้วก็การผ่อนคลายนี่มันก็เหมือนเป็นเหมือนสำหรับการชาร์จพลังบวกนะคะ เมื่อผ่อนคลายจิตใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวพลังบวกมันก็จะเข้ามาเองนะคะ พลังงานบวกย่อมดึงดูดพลังงานบวกนะ จำไว้นะคะ clear your energy ด้วย หรือว่าเคลียร์พลังงานลบๆออกไปจากจิตจากใจนั่นเองนะคะ Decision จะมีเรื่องที่คุณต้องคิดต้องตัดสินใจเข้ามานะคะ คุณจะตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวหรือแน่วแน่ หรืออีกมุมนึงไพ่กำลังจะบอกว่าเมื่อใดที่คุณเกิดเรื่องหรือเกิดอะไรที่ต้องตัดสินใจให้ตัดสินใจให้เด็ดขาด แล้วก็ตัดสินใจให้แน่วแน่ แม่หมอมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะ คนวันจันทร์ นะ acceptance นะคะ การตัดสินใจครั้งนี้คุณจะได้รับสิ่งดีๆ หรือได้รับแบบเต็มพุงเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องโชคลาภเงินทองอาหารการกินการอยู่ ทุกอย่างมันค่อนข้างบริบูรณ์หรือว่าสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองก็จะได้รับด้วยจะดีขึ้นด้วยจะสมมาตรปรารถนาในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะอ่า บางคนก็อาจจะไปในเรื่องของอาหารการกินก็ได้กินมากหน่อยแบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ cultivation นะคะ บางคนเป็นในเรื่องของการฟังเพลงมากขึ้นก็ได้นะคะ ได้ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างร่วมกับคนรักคู่รักหรือว่ากับคนใกล้ชิดคนสนิทของคุณนั่นแหละนะคะ หรือคนในครอบครัวแบบนี้ก็ได้นะคะ การมีกิจกรรมหรือว่าสร้างสรรค์เสียงเพลงทานอาหารทำอาหารทานกันดีดกีตาร์ร้องเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางคนฟังเพลงฟังดนตรีแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ มันเป็นเหมือนการผ่อนคลายหรือว่าการใช้ดนตรีบำบัดจิตใจหรือการสร้างพลังงานบวกให้กับชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะ รีแลกซ์ผ่อนคลายผ่อนคลายกายใจมากขึ้น Childlike expression นะคะอ่าคุณจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นเห็นไหม แล้วมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะ คืออยากทำอะไรได้ทำนะคะ บางครั้งมันทำอะไรโดยที่มันไม่ต้องคิดมากนะ เหมือนเด็กๆอ่ะ เด็กๆเนี่ยบางครั้งทำอะไรแล้วไม่ได้ต้องคิดมากนะคะเออมองโลกในแง่ดี มองโลกสดใส ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะ จะค่อนข้างที่จะมีความสุขแบบนี้ แต่สำหรับบางคนบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีในเรื่องของบุตรได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เด็กมาเลี้ยงก็ได้ หรือเกี่ยวกับเด็กอะนะคะ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน บางคนมีบุตรนั่นแหละนะคะ อืม หรือบางคนก็ทำตัวเป็นเด็กๆนะ มีชีวิตชีวาสดใสร่าเริงแบบนี้ก็ได้อีกนะคะ Healing นะคะจะได้รับการเยียวยา การรักษาจิตใจ การฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ บางคนเจ็บป่วยมาก็จะแข็งแรงขึ้น ฟื้นฟูได้ดีขึ้น ได้รับการรักษาที่ถูกขึ้น ที่ต้อง ที่ถูกที่ต้องอะนะ เอาง่ายๆนะคะอ่าแล้วก็จะมีความสุข มีความร่มรื่นอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละนะคะ อืม ได้ฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายแบบนี้เป็นต้น Guidance นะคะ เป็นที่รักใคร่หรือว่าเป็นที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่มากๆนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เพียงแค่คุณร้องขอนะคะ หรือคุณไม่ร้องขอเขาก็ใจจดใจจ่อหรือจ้องดูคุณเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบกายคุณก็ตามนะ เพียงแค่คุณตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ สร้างความดีให้มากๆนะคะเออคุณก็จะได้สมความปรารถนาของคุณนั่นเอง ช่วงนี้ก็เข้าหาผู้ใหญ่มากๆนะคะ หรือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนทำสิ่งดีๆให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมหรือว่าผลักดันคุณได้ดีแบบมากๆเลยทีเดียว <coughs> มาดูกันต่อนะคะ <coughs> Nurture นะคะ เป็นไง ต่อด้วย Nurture นะคะ การได้รับความรัก การความอบอุ่น แล้วก็การปกป้อง ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เอ็นดู โดยเฉพาะแม่ก็ได้นะคะโดยเฉพาะแม่ก็ได้ปกป้องคุ้มครองคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูอาจจะเป็นในเรื่องของภรรยาคุณแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเออ take care ดูแลปกป้องคุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ หรือการได้รับความรักนะ จะเป็นความรักแบบคู่รักก็ได้นะคะ โอ้ energetic movement เอ้ยไม่ใช่ เออถูก energetic movement การมีพลังนะคะ คุณจะได้ขับเคลื่อนหรือว่าช่วงนี้คุณแข็งแรงมากๆเลยนะคะ จะขับเคลื่อนหรือจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคล่องแคล่วว่องไวไปหมด หรือสิ่งต่างๆเนี่ยเวลาคุณทำเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนหรือได้รับผลตอบกลับมาอย่างรวดเร็วทันใจคุณนั่นแหละนะคะ นึกอยากจะไปไหนก็ได้ไปแบบปรูดปราดเลย นึกจะไปก็ไปนึกจะมาก็มา นึกจะทำอะไรก็มันจะได้ดั่งใจคุณอ่ะ มันจะคล่องแคล่วรวดเร็วไปซะทุกอย่าง การเงินก็สะพัดรวดเร็ว เข้าไวออกไวเหมือนกันนะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาเองเนอะในเรื่องของการใช้เงิน แต่ว่าการเงินมันค่อนข้างที่จะสะพัดหมุนเร็วเข้าไวแบบนี้เป็นต้น นะคะ ก็รู้จักเก็บเอาเองนะคะ แบบนี้เป็นต้นด้วยนะ <coughs> ก็ถือว่าดีทีเดียวนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ว้าว achievement นะคะ อืม มีเกณฑ์จะเจอคู่เข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าเจอเอ่อคนที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะส่งเสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง แบบนี้เป็นต้นและประสบความสำเร็จมาคู่กันเลยนะคะ อืม จะเป็นมาในรูปคู่รักก็ได้ จะเป็นมาในรูปแบบเพื่อน หรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะ แล้วแต่ดวงของคนเหมือนกัน บางคนไม่มีดวงคู่อะนะคะ ก็เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่การเข้ามาครั้งนี้เคมีมันตรงกันแล้วสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เอ่อ เข้ามาแล้วก็ทำให้ชีวิตมีความสุขอยู่ด้วยกันได้แบบราบรื่นอะไรแบบนี้ นะคะ มาดูกันต่อนะ Capacity to love คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะเลือกคนที่ใช่นะคะ คุณจะเลือกสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตและตัวคุณเองแบบนี้เป็นต้น นะคะ คุณจะไม่เลือกอะไรที่มันไม่ใช่เด็ดขาดเลยนะ จะหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามนะ เหมือนกับรักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ อืม คนที่จะเข้ามาคุณก็ต้องดูก่อนว่าเข้ามาทำเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ชีวิตคุณมีความสุขไหม ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหม อะไรแบบเนี้ย คุณถึงจะเลือกคนคนนั้นนะคะ แต่ แต่ถ้าเข้ามาแล้วแบบว่าไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณก็ไม่เลือกแบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีนะคะ มาดูซิว่าคุณจะได้รับข่าวดีอะไรนะคะ ไพ่จะบอกอะไรบ้าง มาดูกัน <coughs> ใบแรกเป็น King of Wands Queen of Swords Page of Swords Two of Cups Seven of Cups โอเคนะคะ แม่หมอมองว่าในเรื่องของความรักคุณจะมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่งแหละนะคะ ก็ต้องลองดูให้ดีๆ เลือกคนที่ดีที่สุด เลือกคนที่ใช่ที่สุดจริงๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะมีจินตนาการมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักในเรื่องของการงานหรืออะไรก็ตามแต่ นะคะ จะมีความคิดฝัน ความเพ้อฝันที่มันมากขึ้นนะคะ มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทรงพลังมากขึ้นด้วยในตำแหน่งของคุณนั่นแหละ หรือเรียกว่าประสบความสำเร็จในตำแหน่งที่คุณทำหรือว่าที่คุณขึ้นบริหารอยู่แบบนี้เป็นต้น อย่าใจร้อนหรือว่าอย่าเอาแต่ใจตัวเองเด็ดขาดนะคะ บางครั้งไพ่ขึ้นมาเตือนเหมือนกัน แบบนี้เป็นต้น จะทำอะไรอย่าขาดเหตุผลนะ ต้องใช้ในเรื่องเหตุผลและความถูกต้องมากๆเนาะ บางครั้งการที่เราเราเป็นคนที่ดื้อรั้นน่ะมันอาจจะไปขัดกับคนอื่นได้ด้วยอันนี้ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนนะคะทุกอย่างมันจะได้ราบรื่นนะ มาดูกันต่อนะคะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็อย่างที่บอกไปบางคนก็อาจจะได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจเลยด้วยซ้ำนะคะเป็นแบบนั้นอืม Tower หกดาบ Judgment ห้าดาบ แล้วก็ King ดาบนะดาบขึ้นมาเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นลดอีโก้ตัวเองลงมาด้วยนะคะคนวันจันทร์ก็แรงไม่ใช่เล่นเหมือนกันแล้วเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครด้วยนะคะเออเป็นคนที่ถ้าบทได้แข็งนี่คือแข็งมากแล้วเอาไม่ลงเนี่ยจะเป็นแบบนั้นนะคะเราไม่มีใครเอาคุณลงได้แบบนี้ถ้าบทคุณจะไม่ยอมคือไม่ยอมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลดในเรื่องของอีโก้ขึ้นมาบ้างนะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างปัญหาที่มันเกิดมันเกิดมาจากทิฏฐิมานะหรือตัวคุณนั่นแหละนะคะที่เป็นคนที่ทำให้เรื่องแบบการทะเลาะเบาะแว้งการพังการจบมันเกิดขึ้นได้ด้วยแล้วการที่ต้องแยกออกจากกันแยกออกจากความสัมพันธ์หรือในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาแม่หมอจะบอกว่ามันดีขึ้นแล้วหรือว่ามันเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะเพียงแต่ว่าตัวคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยสถานการณ์มันดีขึ้นจริงแต่ถ้าตัวคุณไม่ปรับเดี๋ยวมันก็เข้าอีหรอบเดิม มันจะเป็นแบบนั้น <coughs> นะคะเเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะเวลามันดีขึ้นปุ๊บเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองด้วยนะคะปรับอารมณ์ปรับทัศนคติของเราใหม่ด้วยบางครั้งเราแข็งเกินไปนะคะมันเหมือนสายพิณถ้าตึงก็ขาดถ้าหย่อนก็ดีดไม่เพราะนะคะหรือว่ามันดีดไม่ได้ก็ได้นะทุกอย่างมันก็ต้องอยู่พอดีพอดีนะคะแข็งพอสมควรอ่อนบ้างเป็นบางคราวแล้วแต่โอกาสที่มันจะปรับเปลี่ยนกันไปแบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อนะคะ <coughs> แปดคทา สี่เหรียญ Queen King of Cup นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles สองดาบหรือว่า Two of Swords นั่นเองนะคะ อืม คนวันจันทร์นะคะคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางมากขึ้นก็ได้นะคะหรือในเรื่องของการงานธุรกิจเติบโตขยับขยายแบบนี้เป็นต้นบางคนเกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นมานะคะการเปิดบริษัทลูกก็ได้หรือการมีธุรกิจใหม่ขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้ด้วยอีกเหมือนกันการงานค่อนข้างยุ่งหรือว่าเข้ามาเยอะค่อนข้างสะพัดอาจจะทำให้คุณมีเงินเก็บได้เลยนะคะเก็บเงินได้มากขึ้นจากก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเงินเก็บก็อาจจะมีเงินเก็บด้วยนะคะการเงินมากขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองอาจจะได้อยู่กับตัวคุณเองมากขึ้นหรือคิดพิจารณาบางสิ่งบางอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะคะ ในเรื่องของความรักแม่หมอมองว่ามีเกณฑ์การกลับมาขอโอกาสกันด้วยเหมือนกันนะคะหรือมีเกณฑ์คนมาขอความรักคุณก็ได้ถ้ากรณีที่คุณเป็นคนโสดไม่ได้มีคนโกงคนเก่าอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยนะคะมีเกณฑ์คนที่เข้ามาขอความรักมาสานความสัมพันธ์นะแต่มันยังมีในเรื่องของความไม่มั่นใจหรือว่าการเปิดใจไม่ได้เต็มที่ด้วยเหมือนกันไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามมันจะมีในเรื่องแบบนี้ถึงแม้ว่าจะมีการมาขอความรักกันก็ตามนะคะอืม อีกมุมหนึ่งนะคะ คนเก่าจะเป็นคนเก่าได้ไหมอ่ะก็ต้องดูกันนะคะคนเก่าที่ขาดการติดต่อหรือว่าคนเก่าที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันก็อาจจะมีการกลับมาด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องของการเงินก็มีการช่วยเหลือการสนับสนุนแบบนี้เป็นต้นนะคะอาจจะจากคนที่ตำแหน่งใหญ่โตกว่าเราอาจจะจากพ่อก็ได้นะคะอ่าช่วยเหลือสนับสนุนเราในเรื่องของการเงินแบบนี้เป็นต้นนะคะ <coughs> มาดูกันต่อ สามคทา คิงเหรียญ Devil แล้วก็ เอ่อ Knight of Cup แล้วก็ Strength นะคะ คนวันจันทร์นะแม่หมอจะบอกว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณมองเห็น โอกาสมากขึ้น โอกาสมากขึ้นธุรกิจนะคะธุรกิจใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะธุรกิจที่สามารถสร้างเงินสร้างทองให้คุณได้เจริญรุ่งเรืองหรือมั่งคั่งมั่นคงแบบมากๆนะการเงินเติบโตมากๆยิ่งใหญ่มากๆหรือแม้แต่ธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับการลงทุนการเงินแบบนี้ก็ได้นะคะจะเติบโตมากๆเลยทีเดียวนะแต่แม่หมอขอบอกอย่างเดียวมันติดกับไพ่เดวิลนะคะอย่าไปลงทุนหรืออย่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย <coughs> หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะคะอืมเพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นบางคนน่ะมัวเมาในเรื่องของอำนาจเงินตรามัวเมาในเรื่องของอำนาจของความรักความลุ่มหลงหรือตำแหน่งหน้าที่การงานก็ตาม นะคะเเพราะฉะนั้นระมัดระวังตรงนี้เอาไว้ด้วยบางครั้งน่ะเงินมันเข้ามาเยอะมันเห็นโอกาสดีๆหรือชีวิตมันเริ่มดีปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มหลงละเพราะฉะนั้นนะต้องฝึกสติหรือว่ามีสติกายใจให้ดีนะคะสิ่งไม่ดีเราก็คิดว่าอย่าไปทำ อันนี้แม่หมอก็บอกไว้เตือนไว้นะคะเพราะ สิ่งที่เห็นเนี่ยบางคนมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของรักซ้อนแบบนี้ก็ได้นะคะเราก็ต้องดูว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีสามีมีภรรยาหรือยังนะมีเมียมีลูกมีสามีมีลูกหรือยังก็อย่าไปก้าวก่ายหรืออย่าไปทำหรืออย่าไปทำอะไรที่เพื่ออำนาจเงินนะคะเอ่อสุดท้ายแล้วเนี่ยเวรกรรมก็ไม่ตกที่ใครเพราะใครทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะตกกับคนที่ทำนั่นแหละ นะคะ มาดูกันต่อนะคะมาดูซิว่าคนวันจันทร์จะได้รับข่าวดีอะไรอีกนะมา <coughs> เอ๊ะไพ่ ใบแรกเป็นใบที่หกสิบหก ใบที่สามสิบเจ็ด ใบที่สอง ใบที่สี่สิบเจ็ด แล้วก็เป็นใบนี้นะคะ แม่หมอจะบอกว่าคนวันจันทร์มีเกณฑ์ร่ำรวยจริงๆนะ ในเรื่องของการเงินการทองแบบนี้เป็นต้น แต่คุณต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจในสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ชั่วนั่นเองเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเงินมันเยอะบางครั้งมันลุ่มหลงในอำนาจเงินจนสามารถทำให้ทำสิ่งผิดๆได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะต้องมีสติยับยั้งใจให้มากๆนะคะ ระวัง เอ่อการทะเลาะกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้ด้วยเรื่องของการเงินก็ได้ อันนี้ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนนะคะ การมีปัญหากันด้วยเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะไพ่ขึ้นมาบอกขึ้นมาเตือนแม่หมอมองว่าเป็นข่าวดีนะคะ คุณจะได้แก้ไขหรือตั้งรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกต้องก่อน แบบนี้เป็นต้น ดวงของคุณเองช่วงนี้แม่หมอบอกเลยว่าเป็นคนที่ดวงแข็งนะคะ อืม ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ มีในเรื่องของพลังบุญปกป้องคุ้มครองหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณนั่นเอง แต่จะปกป้องคุ้มครองได้ต่อเมื่อคุณกระทำในเรื่องของความดีนะ นะคะ ต่อเมื่อคุณทำความดีจะไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลย ต่อเมื่อคุณยึดถือในสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ถูกศีลธรรม จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลย ดวงคุณจะแข็งมากๆ แต่ <coughs> ขอโทษนะ แต่ถ้าคุณหลงผิดไม่ได้ทำความดี แม่หมอจะบอกให้นะ มันไม่มีสิ่งดีๆไหนที่ปกป้องคุ้มครองชีวิตคุณได้หรอก สุดท้ายแล้วมันต้องได้รับกรรม ผลของกรรมมันจะเป็นแบบนั้น สุดท้ายแล้วมันจะได้รับความตกยากนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะ คนวันจันทร์อันนี้ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ มาดูกันต่อ อ่า สามสิบเอ็ดมาเห็นไหม <coughs> ใบที่เจ็ด ใบที่สี่สิบสอง ใบที่แปดสิบแปด แล้วก็ใบที่ห้าสิบห้านะคะ มาดูกัน ใบแรกเลยเนี่ยมันเป็นการผิดศีลผิดธรรม การนอกลู่นอกทางนอกใจคนที่เรารักแบบนี้เป็นต้นนะคะ การเที่ยวกลางคืนหรือว่าการทำงานกลางคืนก็ได้หรือการทำธุรกิจบริการที่มันผิดศีลผิดธรรมได้ แล้วติดกับไพ่ใบนี้ <coughs> กรรมจะตามสนองนะคะ แม่หมอจะบอกให้ ถ้าเข้ามารู้เข้ามาฟังถ้าเราทำแบบนี้อยู่ ก็เปลี่ยนพฤติกรรมซะ เพราะกรรมกำลังจะให้ผล อันนี้คือไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำแบบนี้เนี่ย เราโดนกระทำก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราก็ มันเป็นกรรมของเราที่เราเคยทำก็ช่างมันไปนะคะ แม่หมอจะบอกว่า ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแม้แต่กระทั่งแม่หมอจะยกตัวอย่างนะก่อนหน้านี้ถ้าคุณกินเหล้ามากนะคะคุณอาจจะเป็นโรคตับหรือโรคอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับพิษสุราเรื้อรังหรือโรคพิษสุราแบบนี้ก็ได้หรือก่อนหน้านี้สูบบุหรี่มากนะคะเออก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคปอดไหมหรือว่าโรคอะไรที่มันมาจากสารสารที่อยู่ในบุหรี่แบบนี้เป็นต้นสารนิโคตินอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะล้มป่วยเพราะฉะนั้นคำเตือนตรงนี้แม่หมอมองว่าเป็นข่าวดีเพราะเมื่อถ้าคุณรู้ปุ๊บคุณจะได้หยุดลดละเลิกแบบนี้นะแล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียว นะคะ เปลี่ยนไปแบบไหนเปลี่ยนไปแบบนี้ชีวิตสมหวังสมปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะคะครอบครัวมีความสุขมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันมีโอกาสเดินทางด้วยกันแบบนี้เป็นต้นนะคะทำกิจการการค้าการขายมั่งมีสีสุขนะมีแต่เงินมีแต่ทองหลั่งไหลเข้ามากิจการใหญ่โตขึ้นทุกวี่ทุกวันแบบนี้เป็นต้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ปกปักปกปักคุ้มครองปกป้องดูแลคุณนะไม่ให้คุณได้รับความเดือดร้อนหรือสิ่งต่างๆที่มันจะมากระทบชีวิตของคุณแบบนี้เป็นต้น นะคะ แล้วติดกับไพ่ใบนี้ด้วยเห็นไหมไพ่การปกป้องคุ้มครองนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เรายังทำสิ่งแบบเดิมหรือสิ่งไม่ดีแบบเดิมหรือผิดศีลผิดธรรมแบบเดิม สุดท้ายคือความตกยาก สุดท้ายคือความตกยากความ ลำบากยากแค้นนะคะความอับจนข้นแค้นแบบนี้เนี่ยติดกันเลยเห็นไหมไพ่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วแม่หมอถึงได้บอกว่า <coughs> อะไรที่ไพ่เตือนแม่หมอมองว่าเป็นข่าวดีเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ นะแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่สนับสนุนช่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกดขอบคุณหรือว่าการโอนโดยตรงก็ตามนะคะ เงินส่วนหนึ่งแม่หมอนำไปทำบุญแล้วก็แผ่เมตตานะคะให้กับคนที่โอนนั่นแหละนะคะก็ให้มีส่วนร่วมในบุญในกุศลกับแม่หมอด้วยนะจะได้เจริญเจริญไปด้วยกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ